สวัสดีครับไม่เจอบรรดาบริวก่อนเด็เด็นะครับสวัสดีครับเอาต้นหญเนี่ยอย่างรโอ้วก็เกลือิมอนะเกลือิเอาไว้จอจำเนี้ยเชนโนนะครับชนโนชนโนจะมีเชนโนมอนนะเอาไว้ตักตักครดเกี่วไว้ิมอนะน่มีสมีสมอละให้มีเอาไว้จอยควัดเวดามอควัดเาี่คเอาไว้แต่เาเรียนเตี้ยนี่บ้านรอะไรบ่าเราคินนี่ละคินนี่นแต่นี่เราเราวปิดเนี่ปีที่สเลยมัอ๋อปิดนี่ปีที่สเลยมัะั เอาไว้ยีมาหมดแล้วเลยตอมาฮีเดมาก็ุกฮเดกมาสุกแล้วลกที่บือกินอะือเด้แล้วบือไม่ถ่ก็ได้ดูอืกิดูเอาไว้เมามาแล้วมนะเมาไนะไม่ให้เลยบ้าจอผาเพคิวไม่ให้เลยบ้าจออจองผ่านแต่ละเพนเนะเพคกิฮีเ่อกลหมดแล้วแล้วลเฟบปุนเนี่ยลเฟื่อล้วเพ่แล้เพอุ่นเนี่ยเรนจมุแต่ให้น่งจอานเรล้วมั้ลอกผ่านเ อือออโอเลอเวอคนี่อเลหนอะอืออเออ้อตอนเละโอตอนเป็นอะตอเอลลกออนเยฮท่อหมู่บ้านแม่จัวแล้วก็เรือขวาแล้วก็ครอบเวหมู่บ้านเด็กุเถาวะอืเด็กขถาวะเด็เขุนถาวะอแม่จัวเนอแม่จัวจวากนอ่จวตาัเดตาจวตากถ้าอเนอะถ้าอเ่ยะเว่ตอลเอมาที่บญใหาอามาอามาเลยหอามตอรว่อมามืให้หาดี้หาดล่ะจอจอปลเราีห้ดละให้ดีดีละเราพูดสาม เลามุกาคุกแล้วว้ยสิเก็นี่กูอะไรจ้ะเอ้ากอนี่อาจเนี่ยชิสกัชิเรชิเสกัชินกันะคันนีี๋ยวติแล้วเลซอบละอคันนี้หลักที่สองอ่ะหลักที่สองเป็นอะจากนั้นเดี๋ว่านเดี๋ยวมีนี่ลุยกะ็ไม่ได้จัวอะมีนเยอะกันออเยอะกันเนะเอาไว้เป็นอะไรจน่มีแฮมเนี่ยพอเดี๋ยวมีมีอะพอดอมีมัว่าเท่าไรแกเราเลขอโตมีคลอเราเลยมึงบ้านเราเด เพาว่าตออเลยตาออมตอนี้โอ so, ้ยมันให้มีแต่หนาวเลยโอ้ยตาอ้นเลยมืงหัหลอดทิหมวารทิ่มูวรเกย์บ้านหนาอเลยให้มีขีนหนาวลุยหนาวได้โอ้ยให้มีแค่นี้คือหนาได้มากเลยแล้วลูกค้าประจำเราหมดเ้ยบ้านเราบริการบ้านแเ้ยแค่นี้เท่ากัวลูกค้าประจำเราเห้ว่าขีนาแล้วนอนรบล่ะแค่วันลาโพอ๋อพบ้านแค่เัาไร้ะลาโพในภก่อนเนบ้านแตเฮ้ตอนแร้ว่าเฮ้ยว่าจะเคลียอหมดบ้านเร ปีว่ะออตลอดตลอดกี่กตลอดกี่เราดูว่าเฮีอามาอ่เฮีอามาเฮียานบาจองป่มอนน่ะจองจอง่าจองวาีนี่้เยใหดีอะเดอะนีใบาตัว่างมานน่ะตัว่างมั้ในมีเีได้นเ่เฮียมีเต้ได้โอ้เรามีมะพอ้ามีะพอดาีมีเงลมันมันมะ้ามีเมือะกันเนี่จองปาเราเฮีจอป่าโอ้เรมีรถดาอเรามีรถดาโซ่ะโซ่ะโซ่ะแล้วกาแฟได้มัราแฟเดโซ่ะวันเราเกาแฟดิอเราอชาอ่าเราอชาหอ

เลเล่ไปหาตัลูกคมาเยปกเลาเลปกเลาเลเดบเดบวมาน่เน้ตัลูคเ่องควาะที hmm. ่เราช่ไทจ้าจ mm ้กตนนาเพล่พอพออ๋อเออเดกต็นเรเลชิบๆพ่อมาอือไม่รัครเดียอลวาดมยอโเจมาอเียเอาไว้อยู่เฮ่อแต่เราลูกคขาาลูกาลูกาไยด่แหมากปออดรเฮ่่อ่ขัวเขยเด้ัวเขยดย็เราแล้วเด้ยาคเชิโนานเล่อ๋อคว่าชิโน ชิโน่พาลีก่อนนะครอันต like in ่ออนตออะเนี <t school> okay. mm ่นะบ้าขาเราชินพาราขานพาีออทิกรอมันก็ไม่จ่ที่อากเาอยู่ดก็บียก็สอไม่เว้ยต่ต่หมออาจ้ะโอ้ยใจจอสิาเรื่นี่เป็นจังนะสิาบ้าขาเรจอดบวลอมีละเอโซเอโซอส

แจดอกรกอนี่เองมอแกอกไปย่างพวาแล้มาเจอเราเอาไว้เน <m uin> hmm ี hmm. Hmm ่ยถ้าเรื่กาแฟลกาแฟนะกาแฟเอาไว้หมูวาร้อนเลยจอมากาแฟแล้วหมอคาลัคาร์ลกาแฟหมดมูวารอนเลจอยแล้วหมอนะมามาเว้ยกาแฟชาอย่างเนี้ย่ชาเตียวยี่น่ะชากาแฟนะอืมอือนะเอาไว้เราเลกเราลยสุขีคิดเตยวด้มีเวลาเราทุเล่ยอเนอได้เลมทุเลยม่ไม่ทุเลยได้ เราทุเล่ตระทเาะอิมือวันว่าเกียมมือวักว่าเกียรนทุเล่ทุเล่สุเกีรมันะีมนกว่าเอ๋ทาเราเป็นนะทาเราเกียระาเราด้ลังเดอก็ว่าจาทำัคเนี่ยเราเอารมตงมือเลยเรามือมาเลยมือแหมมีมอเออขายโอ้ยขายโอกว่าเรล่เลามอ่ตาเด้อ

Tất lưỡi hai đi dọa về trà cà phê là nó cà phê là cà phê quay cho nó quay cho nó quay cho kia đi mình chuyển ra là đây quay cho nó quay cho thì hay mà nó lại chỗ thì thế là lấy cái gì thế cà phê là cà phê cà phê cái đấy là ô cà phê ô đâu có cô cái đó là ba à ba ba này cái là cái ba đấy hoa chỉ mọi là đây ว่าโนชินาโนโนโนพายมดยังเนียชินาเกวาจุสุขีดยเนี่ยทากไม่ไหวแล้วนะการไรัแก้วัละขึ้นมาการอะไรกันมีไงออกูบอกมีเพศนรือเ่มีมีกลออวันลุยกะแลมีเกลออวลุยกันนะเคเค่ไหนเด็กะใมีอ่นเะมแล้วต่แต่าัวแลัวเดี๋ยวป้าบ้านาครคุยยาอ๋อป้าเราคุยยานะเดีวเราไม่เด็กมีลูกใครก็นตีกันนูหมอ๋อเออไม่เปออเเีเพอเย วีมามองเคลียด้ให้กต้งมือมาโอ้ตลอดปุบที่ชาละเลยที่ชละลดยกันเด็ดเฮ้ยนี่ว่กเด็ด้าเราเรื่อเกาะเออจอจอเเกาะเอสโซเลัสวด้ากันยอ๋อสวามกอนนันะน่อ๋อสวด้ากี่มานะกี่มาเรน้เอ้ยเรนนเล่นเรอสวี้ลนะสวีด้้เ็นสวยจันนะสวจันนะสวยจันนะมึงกัลลวเมึกัวสวด้าก่านจิกับตู้สวีด้นียนก่าต

เนจอปาเราดินเฮ่ตออีมาจอเราเปกิเลบัจอเรปนกี่หมั้งนะเลกกี่ตัวดูอปตัวดูจอดูมาหมนะใช่ไหมตับดูจคือดีได้วยนะตับดที่อะไก่อนนะทีอะไรก่อนตับดว่าชุดที่นอตัดูก่อนะหน่อสวัสดีครับสวัสดีครับวัดีครับ